สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ถ้าใครชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะ ค่ะขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวง ขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิป เพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะคะ ชาวราศีกรกฎในช่วงระยะเวลาที่ดาวศุกร์ย้าย ท่านจะมีโชคมีลาภค่ะ ในช่วงระยะเวลานี้ดวงดีมากนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดเลยทีเดียวค่ะ เอาล่ะชาวราศีกรกฎมาฟังกันค่ะ ดวงชะตาของท่านในช่วงดาวศุกร์ย้าย จะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างในช่วงระยะเวลานี้ จะดีขึ้นกว่าเดิมจริงหรือไม่ โชคลาภมีบ้างไหมในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ดาวศุกร์ค่ะจะย้ายตั้งแต่วันที่ สองถึงยี่สิบเจ็ด กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาที่ไม่นานระยะเวลาที่สั้นๆ แต่ก็ทำให้เจ้าชะตาเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ และดาวศุกร์ย้ายในครั้งนี้ค่ะ จะนำพาสิ่งดีๆมาให้ท่านนะคะ ชาวราศีกรกฎ ดาวศุกร์จะให้โชค ทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินเลยทีเดียว การเงินของท่านในช่วงนี้จะดีขึ้นค่ะ ปากมีเสน่ห์เจรจาน่าเชื่อถือ โน้มน้าวจิตใจคนได้ดี คนจะเมตตาช่วยเหลือ ฉะนั้นนะคะในช่วงนี้ท่านอยากจะขอความช่วยเหลือจากใครไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เพื่อนฝูงที่เคยให้การช่วยเหลือกันมา หรือต้องการความช่วยเหลือจากใครก็ตามที่ท่านนึกขึ้นได้นะคะ ให้เข้าไปพูดคุยขอความช่วยเหลือกับเขาได้เลยนะคะ โอกาสที่ท่านจะประสบความสำเร็จมีสูงมาก ใครที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด พ่อค้าแม่ขาย นายหน้า เซลล์นายหน้าคนกลางหรือพนักงานที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดแล้วท่านสามารถ ทำยอดได้แล้วท่านจะได้เงินเพิ่มประมาณนี้นะคะ ช่วงนี้ท่านลุยให้เต็มที่ มีไอเดียอะไรดีๆสำหรับท่านที่ทำมาค้าขายนะคะ ก็ให้ท่านนำมากระตุ้นยอดขายค่ะ พลิกแพลงการขาย ขยันทำการตลาด จัดโปรโมชั่นเรื่อยๆนะคะ ดวงกำลังดี ท่านต้องขยัน ต้องทำการตลาดเรื่อยๆค่ะ ท่านจะสามารถระบายสินค้าได้เยอะขึ้น จะมีโอกาสได้ลูกค้ารายใหม่ และจะมีโอกาสได้ออเดอร์รายใหญ่ๆ และเป็นออเดอร์ที่ชื่นอกชื่นใจนะคะ ลูกค้าเก่าๆก็จะกลับมาด้วยในเวลาเดียวกัน และใครที่เป็นเซลล์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไป ช่วงนี้ท่านจะดีขึ้นมากๆนะคะ ชาวราศีกรกฎดวงเปิดค่ะ การเจรจาต่อรองช่วงนี้โดดเด่น อยากได้เงินจากตรงไหนล่ะ ให้ท่านเดินเข้าไปหาอย่าอยู่เฉยๆนะคะ ช่วงนี้โอกาสมาเราต้องเดินเข้าไปหา โอกาสดีๆมีมาไม่บ่อย และช่วงวันที่สองถึงยี่สิบเจ็ดกันยายนเหมาะมากๆ ท่านจะมีโอกาสได้ทำงาน หรือว่าจะมีโอกาสได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ และจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนผลักดัน คนจะชื่นชอบฝีมือการทำงานของท่าน จะมีคนเข้ามาเสนอสิ่งดีๆให้กับท่านนะคะ ชาวราศีกรกฎ ตัวท่านจะกลายเป็นคนที่มีชื่อชื่อเสียง ท่านจะมีเครดิตในงานหรือว่าในสายงานที่ท่านทำ หากที่ผ่านมาการทำงานนะคะ หรือว่าการเจรจาต่อรองเรื่องใดๆก็ตาม มักจะติดขัดมีปัญหาไม่ค่อยจะประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ช่วงนี้ท่านจะดีขึ้นจนท่านสังเกตได้ ท่านจะมีโชคเกี่ยวกับการเจรจา การทำงานจะราบรื่นขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมา เจรจาต่อรองเรื่องต่างๆ ก็จะง่ายขึ้นนะคะหากท่านตั้งใจจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ ขอเน้นย้ำว่าให้ท่านเข้าไปพูดคุยได้เลยนะคะ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัว โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองคุยได้เลยค่ะ โอกาสเหมาะดวงเปิดปากมีเสน่ห์อย่าอยู่เฉยๆ จงทำในสิ่งที่ท่านตั้งใจทำ จะทำอะไรก็ตาม ทำให้เต็มที่ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ อาศัยจังหวะดีๆทำให้เต็มที่ค่ะ ช่วงนี้ใครที่ทำมาค้าขายหรือว่าจะพูด หรือจะพูดคุยเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนะคะ แนะนำให้ท่านพูดคุยเอง หากท่านทำมาค้าขายก็ให้ท่านขายเองคุยกับลูกค้าเอง จะสำเร็จดีกว่าให้คนอื่นทำให้ หรือว่าจะสำเร็จดีกว่าจะขายได้มากกว่าให้บริ- ลูกน้องบริวารขายให้นะคะ หากท่านมีเวลาให้ทำเอง ใครที่ทำงานประจำอยากจะทำงานชิ้นไหนโปรเจกต์ใดให้ท่านเข้าไปพูดคุยกับหัวหน้าหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานคนที่ท่านรักและ คนที่รักท่านและเมตตาต่อตัวท่านได้เลยนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนที่ท่านสามารถพึ่งพาได้ให้ท่านเข้าไปพูดคุยได้เลย ในช่วงระยะเวลานี้ท่านจะได้ทำในสิ่งที่ท่านอยากจะทำแน่นอนค่ะ เป็นช่วงที่คนให้การช่วยเหลือท่านดี หากท่านใดตกงานว่างงานรองานอยู่นะคะ ให้ท่านติดต่อคนเก่าๆที่ท่านรักและเคารพ อาจจะเป็นหัวหน้างานเก่าเฒ่าแก่เก่าเพื่อนที่เคยทำงานร่วมกันมา มีไลน์ใครมีเบอร์ใคร ช่วงนี้ติดต่อไปได้เลยนะคะ บุคคลเหล่านี้จะสามารถช่วยเหลือท่านได้ หากเขาไม่สามารถช่วยเหลือโดยตรงได้ เขาจะแนะนำสิ่งดีๆให้กับท่าน เขาจะแนะนำให้ท่านทำนั่นนี่นะ ตรงนู้นนะ ตรงนี้นะ ท่านจะได้มีข้อมูลเกี่ยวกับการหางานเพิ่มขึ้นนะคะ และหากอยากจะให้ใครช่วยเหลือเรื่องอะไรก็ไม่ต้องเกรงใจนะคะ ชาวราศีกรกฎในช่วงระยะเวลานี้ไม่ต้องเกรงใจใครทั้งนั้นค่ะ หากท่านกำลังวิตกกังวลอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม อยากจะขอความช่วยเหลือ ให้เข้าไปพูดคุยกับคนคนนั้นได้เลยนะคะ ช่วงนี้อยากเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ก็ให้ท่านลงมือทำได้เลย มีโปรเจกต์เก่าๆที่เคยคิดอยากจะทำแต่ยังไม่ได้ทำ ช่วงนี้ท่านสามารถนำมาทำได้เลยนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่เหมาะ ช่วงนี้บางท่านจะมีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง บ้านรถอสังหาจะนำข่าวดีมาให้ ใครที่รอขายบ้านขายรถช่วงนี้มีโอกาสที่จะได้ขาย หรือท่านใดอยากมีบ้านอยากมีรถที่ผ่านมายื่นเอกสารไปไม่เคยได้รับการอนุมัติ ช่วงนี้ท่านจะมีโอกาสได้รับข่าวดีนะคะ ดาวศุกร์ย้ายในครั้งนี้จะนำข่าวดีมาให้ชาวราศีกรกฎค่ะ ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านจะได้ จะแตกต่างกันออกไปนะคะ มากน้อย แตกต่างกันออกไป เพราะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่าน และช่วงนี้การเงินของท่านจะดีขึ้น หากเงินขาดมือก็มักจะมีเหตุให้ได้เงินมา และจะมีคนคอยช่วยเหลือ support เรื่องการเงิน หรืออยากจะขอหยิบขอยืมเงินจากใคร ก็ให้เข้าไปได้เลยนะคะ ชาวราศีกรกฎช่วงนี้การเงินของท่านจะดีขึ้น แต่ว่าการทำงานยังคงหนักและเหนื่อยมาก ยังคงเป็นราศีที่ไม่เหนื่อยจะไม่ได้ในสิ่งที่ท่านต้องการ นั่นก็หมายความว่าเหนื่อยก่อนแล้วถึงจะได้มานะคะ แต่ข้อดีก็คือว่ามันเป็นการเหนื่อยที่คุ้มค่าเหนื่อยแล้วได้ และแต่ว่าช่วงนี้นะคะ รายรับของท่านเข้ามาดีแต่รายจ่ายก็ไม่น้อย ขอให้ท่านมีสติในการใช้จ่ายนะคะ และใครที่จะนำเงินไปลงทุนในช่วงระยะเวลานี้ ขอให้ท่านวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนิดนึงค่ะ เพราะว่ารายรับดีก็จริงแต่รายจ่ายก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆ และช่วงนี้ห้ามให้ใครหยิบยืมเงินโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าช่วงนี้จะมีคนที่ท่านรู้จักบางคนค่ะ เข้ามาขอหยิบขอยืมเงินจากท่าน อาจจะเป็นคนที่ท่านรู้จักเพื่อนฝูงหรือญาติสนิทมิตรสหายนี่แหละค่ะ หากท่านสงสารให้ยืม โอกาสที่ท่านจะได้เงินคืนมีน้อยมากนะคะ หรือได้คืนก็จะได้คืนไม่ครบ และกว่าจะได้มาท่านต้องทวงแล้วทวงอีก บางครั้งจะเสียความสัม จะเสียความสัมพันธ์ดีๆต่อกันเลยนะคะ เสียเพื่อน ญาติพี่น้องก็จะมองหน้ากันไม่ติด เกิดเป็นกลายเป็นว่ามีปากมีเสียงกันขึ้นมาได้ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้ก่อนที่จะให้ใครหยิบยืมเงิน คิดให้ดีๆ คิดให้รอบด้านนะคะ เอาใจช่วยค่ะชาวราศีกรกฎให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขตลอด ช่วงระยะเวลานี้และตลอดไปนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวย ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัย มีเงินทองเหลือกินเหลือใช้ สวัสดีค่ะ